วันนี้ผมจะมารีวิวอาหารเย็นนะครับ คือข้าวแลงนั่นเอง วันนี้เป็นวันแม่นะครับ 12 สิงหา มาดูครับว่าอาหารเย็นหรือข้าวแลงวันนี้มีอะไรบ้างครับ อันดับแรกคือพระเอกของเราครับคือข้าวเหนียวเนาะ
ข้าว
โชว์ข้าวเหนียวนะครับ นี่คือข้าวเหนียวนะครับ นี่คือพระเอกของเรานะครับ
ข้าวเหนียว
ส่วนพระรองก็คือข้าวเจ้าครับนี่ครับข้าวหุงเนาะ แล้วก็ มีน้ำพริกด้วยครับ
น้ำพริก ต้มจืด
น้ำพริก มีน้ำพริก
น้ำพริกแล้วก็ต้มจืด
ต้มจืดครับ แล้วก็อีกสองอย่างนี้ครับนี่ก็คือหน่อส้มกับหน่อส้มเนาะ
แล้วก็มะแตง
แล้วก็
มะแตงใหญ่
มีผักกับนะครับ ผักกับก็มีหน่อไม้ ห
แล้วก็มะแตง
น่อไม้ต้มแตงกวา มะแขวงมะเขือนะครับนะมะเขือเนาะ
มะเขือ
มะเขือแล้วก็
แล้วก็
อันนี้ก็ผักต้มนะครับ ผักนึ่งครับ มีบวบลูกบวบนะ
ลูกบัว
ลูกบวบแล้วก็มะเขือต้ม
มะเขือต้ม
นี่ก็คือผักตำลึงเนาะผักตำลึงครับผม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเรียกว่าอะไรภาษาเหนือนะครับเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมะระหรือเปล่า
มันจะมาละ
ไม่ใช่มะระนะเรียกอะไรอ่ะ
หมู
แล้วก็อันนี้มะระขี้นกนะครับนี่คือมะระขี้นกเนาะนี่ครับเนี่ย
เหนียวเหนียว
มะระขี้นกครับผม ส่วนนี้ก็คือยอดฟักทองนะครับ ยอดฟักทอง ต้มเนาะยอดฟักทองต้มนี่ครับ ที่กินกับผักนะครับ ผักกับ ผักกับกินกับ น้ำพริกเนี่ยอันนี้น้ำพริกอะไรไม่รู้นะครับผมไม่ได้ทำเองนะเพราะว่า
น้ำพริกหมู
เดี๋ยวผมตรวจสอบกันว่าเป็นน้ำพริกอะไรนะ น่าเป็นอะไรปลาหรือเปล่า
ยายแปง
พอดีว่ายายเป็นคนทำครับผมไม่ได้ทำครับผมมารีวิวเฉยๆเนาะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำพริกอะไรนะครับ นี่ก็คืออาหารเย็นสำหรับวันนี้ครับวันนี้เป็นวันแม่ครับ วันนี้ให้ของขวัญแม่ยังครับเนี่ยครับ
เฮ้ยแล้ว
ให้ของขวัญแม่เนาะเฮ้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 
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวเอามาให้พอ
เราเอามาให้ดูนะเอามาให้ดูเขาไปเอามาแล้ว วันนี้วันแม่นะ มาแล้ว ไหนดูซิว่าของขวัญวันแม่นี่คืออะไรนะเซอร์ไพรส์แม่ หนูอยากบอกรักแม่ว่างั้น นะครับ หนูอยากบอกรักแม่นะครับเขามาเซอร์ไพรส์แม่เมื่อวานเนี่ยเนาะไม่ใช่เมื่อวานนี้สิไม่ใช่เมื่อวานวันเนี้ย
เปิดได้จ้อย
ไอ้ยะ อ่านว่าไงครับภาษาฝรั่งอ่านว่าไงครับผม
หมู
หมอ
อ่านไม่ได้
<laughs>
แล้วก็
โชว์หน้าคนถ่ายนะถ่ายให้หน่อยแล้วถ่ายให้หน่อย ใส่เสื้อเหมือนกันครับนี่ครับไงเสื้อเหมือนกันเลย
เสื้อเหมือนกัน
นะครับนี่คือเสื้อนะครับ
เสื้อเหมือนกัน
เสื้อสีเดียวกันครับเนี่ยดู วันแม่นี่วันแม่นะถอดแว่นตาเนี่ยโชว์ความหล่อเนี่ย ถอดแว่นตาโชว์ความหล่อนะครับ นี่คืออาหารวันนี้ครับ
ข้าวหุง
รีวิวอาหารเย็นนะคือหรือว่าข้าวแลงนั่นเองนะครับภาษาเหนือเรียกข้าวแลงครับอีสาน
เสื้อเหมือนกัน
ก็เรียกข้าวแลงนะเนาะ
เสื้อเหมือนกัน
นี่ครับ ยายมาแล้วยายจะไปเต้นแล้วยายจะไม่กินเตื้อ
ใจจะไปเต้น
โอ้ยายจะไปเต้นก่อนวันนี้ครับ มันแม่เนาะ
ไหนบอกโชว์ความหล่อ
แล้ว โชว์ความหล่อพอประมาณนะครับแค่นี้ก่อนนะครับเนาะไม่โชว์มากครับ โชว์มากไม่ได้ครับ
เสื้อเหมือนกัน
เดี๋ยวความหล่อจะละลาย <laughs> เสื้อสีเดียวกันด้วยแหม
สีเดียวกัน
ดูดิ
เหมือนกันแฮมสิง
เสื้อเหมือนกันด้วยเสื้อสิงห์นะเสื้อสิงห์
สิงแล้วก็ YouTube
มี YouTube ด้วย
แล้วก็โหประเทศไทย
โชว์ความหล่อแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีวันแม่ครับสวัสดีทุกคนนะครับวันแม่ครับผม